มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาถึงแล้ว เต้ยหนีผีสองนะฮะร้านอีสานการเวลานะครับผมอยู่ที่ พัทยาชลบุรีนะครับ นี่
เต้ยหนีผีสอง
เราจะเข้าไปดูข้างในร้านนะคะ จองโต๊ะกันมาได้เลยนะ เวลาตีสองถึงตีสี่นะครับของวันนี้ วันนี้ตีสองถึงตีสี่นะฮะมาให้กำลังใจทีมงานโตเกียวมิวสิค เต้ย
โอ้ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ร้านสวยมากนะครับ โอ้ย นี่นะครับถึงกันทุกคนแล้วนะครับผมอู้นมาเป็นรถบัสได้ครับ นี่นะครับ เขาวัดเต้ยหนีผีพี่น้องเต้ยหนีผี เออเต้ยหนีผีพี่น้อง นี่พี่น้องแม่กระสิ เป็นอหย่างเยอะแยะอยู่ครับ พูดนะ โอ้ยมาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยมาไทยเหรอเกา โอ้มาเด้อพี่น้องครับ พัทยาเจอกันคืนนี้นะครับตีสองถึงตีสี่นะครับ ปะทะแม่ดอกเหมย เจอกันฮะ
ล่าสุดรถเขาโรงแรมมาได้ จะย่างไป ล่าสุดรถเข้าในโรงแรมไม่ได้พี่กีเอาอะไรเลี้ยงหมาเหรอทำเอากล่องเอากล่องหมามาด้วย เอารถบาสมากครับผม เขาโรงแรมมาได้นะครับได้จอดยางยางประมาณยางประมาณกิโลหนึ่ง ประมาณสองร้อยเมตรนี่แหละ ยุบเลยใช่ไหม ตัวใครยุบ
อาร์ตโตเกียวกับน้องเจนนี่
ครับขอบคุณครับ
มาเจอแม่แม่ๆอยู่นี้สวัสดีทุกคนนะคะ
สวัสดีครับผม
พูดเห็นว่า ขนาดแขนหักยังมาไว้ถึง
<laughs>
วันนี้มาอุดหนุน ลูกๆจ้า
อ๋อ
ป๊าด ออเดอร์เพียบเลยเหรอลูก
ครับผมแม่
ป๊าดสุดยอด
หลายมากเลย
น้องอาร์ตถ่ายคลิปก่อนถ่ายคลิปก่อน
นี่เลย
ผู้ใดเด้ อผู้ใดอยากกินมะขามเขาเรียกมะขามอย่างลูก
มะขามแช่อิ่มครับแม่
มะขามแช่อิ่มค่ะ
มะขามแช่อิ่มนะคะ
อ่า
เจนนี่
ครับ
ลูกสาวแม่หน่องเองแล้วก็
น้องอาร์ต
อื
น้องอาร์ต
จับกล้องให้น้องหน่อย
มครับ
นี่ ทุกคนเลยนะคะน้องอาร์ตมา
นี่แล้วก็น้องบอล กำลังแพ็คของกันอยู่
กำลังแพ็คของกันอยู่แม่หน่องมาอุดหนุนหอดบ้าน
ใช่ อ่า
ครับขอบคุณ
น่ารักมากเลย
มาอุดหนุนลูกสาวกับลูกชายนะคะ
ครับผม
แล้วก็มาแสดงความยินดีกับรถใหม่ป้ายแดงด้วยนะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ว้า ว
วันนี้นอกจากอุดหนุนมะขามวันนี้นะ
ครับ
อ่า
โอ้ย
ว้า
ป้าดผม
ใส่ตะกร้าด้วย
รถเอิญเงินรถเอิญเงิน
รถเอินเงินรถเอินเงิน
ขอบคุณแม่น้องครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะฮะแข้งนะฮะแข้ง
เฮงเฮงปังปัง ขับรถปลอดภัยทุกเส้นทางนะลูกชา
ครับ
ย
อืมขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
อุ้ยเดี๋ยวลูกสาวน้อยใจ
ะ อุ้ย
ว้า
ไม่ไม่ใช่มะขามเอาไปกินฟรีแล้วเหรอเนี่ย ฟรีไหม วันนี้แม่หน่องมาอุดหนุนมะขามที่บ้านเลยนะคะเวลากระเกียนัฮักมันกันยังมากเอาเงินมาให้พร้อมหนึ่งพันบาทสั่งมะขาม
คร บ เนียน
มาให้กำลังใจลูกๆค่ะ
อีกห้าถุง นะคะขอบคุณแม่แม่ด้วยนะคะ บอลเอ้ยไม่มาสวัสดีแม่เหรอบอล
เออบอล
เอ
บอล
อ
รับออเดอร์อยู่
บอล
บอลรับออเดอร์อยู่
สวัสดีแม่บอลนี่นะฮะ
เร็ว
กำลังแพ็คของอยู่มานี่
ครับผมครับ
มามา
น้องบอลเออแม่มาอุดหนุน
เบิร์ดมือเบิร์ดขึ้นครับผม
เฮ็ดเบิดมือเบิดขึ้นนี่เลย
เฮ็ดเมิดมือเมิดขึ้นนี่หลี
แม่นค่ะแม่น
ป้าดลูกๆแม่มีแต่ภูมันมันๆข้าวมาขามเท่าไหร่ลูก
เนียนครับ
มะขามอ่าร้อยห้าเก้าคูณห้าเป็นจักบาทเนาะแบบที่นี่
เป็นจักบาท
พอคิดให้หน่อย
สักครู่
พอคิดให้หน่อย
เก้าเก้าห้าครับผม
พอกินให้ลูกหน่อย
อ๋อมีเยอะมีหนึ่ง
คิดเงินให้หน่อยจ้า
หนึ่งห้าเก้าคูณห้า
ก็จะเป็นแต่อันนี้ไม่รวมค่าส่ง ถ้าไม่รวมถ้าถ้า
เอาไม่รวมไงก็แม่มาเอาเองไง
ถ้าถ้า
เป็นเท่าไหร่คะ
ถ้าไม่ถ้าไม่รวมก็
เก้าห้าห้าใช่ไหมคะ
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าโอเคค่ะ
เก้าเก้าห้าว่าจะใจ
อันนี้ค่ามะขามที่เหลือให้ติ๊บ
โอ้
โอ้
ย อันนี้น้องมาทำงานน้องได้ค่าตัวสามร้อยนะแม่เนี่ย ได้เพิ่มมาอีกได้เพิ่มมาอีกเป็นห้าร้อยกว่าบาทแล้ว เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ให้กำลังใจทุกคนนะลูกนะสู้ๆนี่แหละคือ
ขอบคุณแม่นะคะ
เจนนี่แล้วก็อาร์ต
ค่ะ
แล้วก็น้อง
บอท
บอลบอล นี่แหละเป็นต้นแบบเลยพี่น้องคือแบบว่าในช่วงที่เราไม่ได้มีงานแสดง
ค่ะ
อืม
น้องก็ไม่ได้แบบว่าอยู่นิ่งเฉย นี่แหละเป็นตัวอย่างของเด็กรุ่นใหม่ที่แบบว่าน่าชื่นชมที่เอาเป็นตัว อ่าต้นแบบในการ หาเงินเนาะพี่น้องเนาะหุ้นเต็มบ้านเลยผู้ใดอยากกินเด้อนี่
หาเงินปิดบ้านค่ะหาเงินปิดบ้านน้องอาร์ตบอกว่าปิดรถเสร็จจะมาซื้อหลังนี่น้องอาร์ตว่าบ่ทันแล้วล่ะบ่ทันแล้วเป็นขานแล้ว
สั่งเข้ามาได้หาเงิน จ่ายไปก่อนแล้วโอนแล้ว
โอ้
ไม่เป็นไรมีหลายหลังอยู่มีหลายหลังมีหลายหลัง
อืมแต่อยากได้บ้านติดกันไงแม่ อยากได้บ้านติดกันเนี่ยหลังนี้แม่ซื้อไว้เลยเนี่ยแม่ซื้อไว้เลย
อืม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปเจรจาเขา โอเคนะคะ
ขอบคุณแม่น้องมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะครั บ